ไข่เป็นอาหารประจำบ้านที่มักจะขาดไม่ได้ แต่การซื้อไข่เข้าบ้านก็ต้องเลือกซื้อให้เป็น วันนี้เรามีเคล็ดลับในการเลือกซื้อไข่มาฝากกันค่ะ การซื้อไข่ไก่ต้องดูที่เปลือก ไข่สดจะมีเปลือกสีนวลๆ ถ้าเปลือกไข่เป็นมันเงา แสดงว่าไม่ใช่ไข่สด ถ้าจับฟองไข่ส่องกับแสงสว่าง จะเห็นแสงสว่างทั่วฟองไข่ เมื่อหมุนไข่ไปมา ไข่แดงต้องหมุนตามไปด้วย โดยไม่ติดเปลือกด้านในและถ้าเห็นจุดสีเหลืองหรือสีเทาในฟองไข่ แสดงว่าไข่ฟองนั้นมีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ ไม่ควรนำมากินเด็ดขาดนะคะ ถ้าซื้อไข่มาเยอะๆ และต้องการเลือกไข่เก่ามาใช้ก่อน จะพิสูจน์ได้โดยผสมน้ำกับเกลือ น้ำเค็มๆ ใส่ไข่ลงไป ถ้าเป็นไข่สดจะจมน้ำทันที ถ้าลอยพ้นก้นอ่างขึ้นมาเล็กน้อย แสดงว่าเป็นไข่ที่ยังไม่เก่ามาก แต่ถ้าลอยพ้นน้ำแล้วก็เป็นไข่เก่ามากหรือไข่เสียและถ้าอยากได้ไข่ที่มีไข่แดงเยอะๆ ให้เลือกฟองที่กลมๆ ลูกใหญ่ๆ ถ้าต้องการไข่ขาวมาก ให้เลือกลูกเรียวแหลม สุดท้าย ถ้าเผลอวางไข่ต้มรวมกับไข่สด ให้ใช้วิธีหมุนไข่กับพื้นโต๊ะ ไข่ต้มจะหมุนได้ตรง และนานกว่าไข่สดค่ะ